สวัสดีครับครับสวัสดีทั้งน้องและพี่ที่เมตตา ช่วยเชียร์กันหน่อยช่วยเชียร์กันหน่อยพระเอกตัวน้อยนะแม่จ๋า หน้าตาสิ่งคือวางห่วงแหน กาแฟนแฟนช่องห่าง เชียร์หนูให้ไกลอย่าให้คอยเกอให้หนูเป็นซุปเปอร์สตาร์ สิบนิ้วโนเกียกราบก้ม กราบท่านผู้ชม หญิงชาย ทั้งแฟนคลับ ใกล้ไกล โนเกียกราบไหว้ นับถือ ถึงแม้ลิเก จะเป็นเรื่องสมมุติ จะแสดงให้สุด ฝีมือ ในนามของข้าพเจ้าเองมีชื่อว่าโนเกีย ตั้งนานแล้วได้มาเรียนอยู่กับท่านตามนลัก ท่านตามนลัก ได้ให้พระอบมาอันหนึ่ง หนูเนี่ยอยากรู้มากนักว่าข้างในนี่มันมีอะไร แต่อาจารย์บอกนักบอกนะอย่าไปเปิดกลางทางให้ถึงบ้านแล้วค่อยเปิด แต่เราใจร้อนเราจะเปิดวันนี้เลย จะเปิดพระอบ ด้วยทันใด ด้วยทันใดนังใจว่า อยากจะรู้นักหนา ว่ามีอะไร
แม่ชมงาม โมรา ผู้โซพัง ในภพ หายใจไม่ออกอยู่ใน พระอบ จึงออกมาพบช่องห้า ฝากน้องหมูแฮม อย่าให้ห่างเหินเพราะเขา นิชาน หนู มัง ตายแล้วเจอพระเอกอย่างนี้ ไปไม่เป็นเลย มีแฟนหรือยังเนี่ย
หอมหน่อย
แกร่อนจริงๆ
จะได้ ไหม อย่ามัวคิดเนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอม
น่าเกลียด
ขอ
มองดูอยู่
เบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นลอยขอหอมแม้นเพียงค่อยๆรับรองว่าลอยไม่มี
หอมหน่อย ไม่เกรงใจสาว
บอดอุทิศเข้มขาวให้พี่ได้หอมสักครั้ง
ถึงจะเป็นตา
ไม่ยอมแน่งหายจากนาง
ย ได้หอมแม้นเพียง สองครั้ง
ถึงตายก็ยัง ไม่ลืมหอม เลย
พอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ยหยุด
ตายจริ
บอกน้องโนเกียอย่าทำเป็นเก่า
ทำไม
ออกรายการห้าเช้า เมาใหญ่ แหม มาจีบหญิงโชว์พี่ชาย
ระวังตัวนะพี่
เห็นแล้ว มันไส้ท้าสู้
โนเกียยังเด็กไม่ใช่พระเอกคนดัง ขอโชว์พลัง ลวดลาย
ตายจริงเรื่องอะไรกันเนี่ย
อืม
วันนี้ต้องช้ำ พี่แชมป์พี่ชาย อย่ามาก้าวกายกับหนู อย่าคิดมาจีบพี่หมูพิม
ทำไม
เดี๋ยวจะฆ่าพี่แชมป์ให้ดู
ระวังตัวนะพี่เกียร์
เน่บอกก่อนเลยนะ โนเกีย เห็นหน้าหล่อๆแบบเนี้ย ไม่ได้เป็นพระเอกนะวันเนี้ย
ทำไม
เป็นโจร
มา
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสู้ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ใจเย็นไว้ออกรายการ มีทรัพย์สินเงินทองส่งมาให้ ถ้าไม่ส่งมาให้งั้นส่งแม่นางคนนั้นมาให้เราเดี๋ยวนี้
พี่เกียร์
ไม่เอา ข้ารักคนนี้ที่สุด
ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ใกล้วันสงกรานต์แล้วเขาห้ามลวนลามผู้หญิงแล้วพี่ไปเนี่ยนะลวนลามใครไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ต้องเอาแม่นาง มาให้พี่ไปเที่ยวสงกรานต์เดี๋ยวนี้
เราไม่ให้แล้วทำไมวะ
เกียร์
ถ้าหากไม่ให้วันนี้เราสองคนก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งเอามา
ระวังตัวนะพี่
เอ้ย
หยุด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 
ไป
เจ๊
อย่าอย่าอย่า
ต้องห้ามทางนี้ห้ามฝั่งนี้
อย่าไปฆ่าเด็กอย่าหยุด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 ไอ้น้ำห้ามเร็วหยุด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 ไปแล้วไปแล้วฮะ
เจ๊ เจ๊ น้องแชมป์หยุดแล้วเราไหนยังไม่หยุด
เอาเหรอ ก็เห็นจะฆ่าเด็กฉันก็เลยกะว่าจะกินมันซะเนี่ย
อ๋องั้นกินเลยเดี๋ยวพักเบรกให้ไปกลืนกินกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเราจะมาสัมภาษณ์ทั้งน้องแชมป์คนงามแต่วันนี้เป็นโจร
เออ
แล้วก็สาวสวยหมูแฮมและขาดไม่ได้พ่อหนุ่มน้อยตัวเมี่ยงคำโนเกียสักครู่เดียวค่ะ
อย่ามายุ่งของฉันอย่าหยุดหยุดหยุดฉันบอกว่าอย่าอย่าอย่า
เบรกที่แล้วได้ดูลิเกน่ารักมากเลยครับไม่อยากให้จบเลยอยากจะให้เล่นต่ออีกแต่ไม่ได้ครับเบรกนี้ต้องมาคุยกับเขาทั้งสามคนหน่อยนะฮะโดยเฉพาะลิเกตัวน้อยของเราน้องโนเกียน้องหมูแฮมแล้วก็น้องแชมป์ครับสวัสดีทั้งสามคนเลยครับ
สวัสดีค่ะทั้งสามคนโอ
โอ้ย
้ ตายแล้ว
ขอหยิกแก้มหน่อยได้ไหมเนี่ยเนี่ย
อลังการโอ้
มา
ตัวนิดเดียวจะไปสู้กับพี่เขา
นี่แล้วเขาดีมากเลยนะ
พี่ก็ตัวเตี้ยเท่าหนู
เมื่อกี้เป็นไงลูกได้หอมพี่หมูแฮมเป็นไงชื่นใจไหม
ค่ะ อืม
คิดใจครับ
ก็
ใช่
โนเกียเล่นได้อินมากเลยแอบชอบแอบรักพี่หมูแฮมจริงไหมเนี่ย
ไม่จริงครับ แต่เนี่ยจริงครับ
ว้าวมาแชร์กันในนี้ซะแล้ว
อ้าวแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะเริ่มจากหนูก่อนลูกอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับหนูชื่อน้องโนเกียเล่นอยู่กับพี่สอนรามน้ำเพชรครับอายุหกขวบครับ
อืมอ่าทางข้างพี่แหม่มลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องหมูแฮมนะคะนางเอกรุ่งพิรมรุ่งเรืองค่ะ เป็นนางเอกอยู่คณะพรเทวารุ่งเรือง แต่ตอนนี้ประจำอยู่ที่คณะลูกกบเสียงหวานค่ะ
น
อ่า
อายุ สิบสาม
ะ
ปีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเลิกชัยราเชน หรือชื่อเล่นชื่อน้องแชมป์นะครับ ตอนนี้แสดงลิเกอยู่ที่คณะสอนรามน้ำเพชรครับ
น
โอ้โห
ผม
คณะใหญ่ทั้งนั้นเลย
ะโอ้โหแต่ละท่านนะ
ครับผม แต่เมื่อกี้พูดไม่ทัน
ค่ะ
พี่กอดผมขนาดนั้น เอาผมกลับบ้านไปด้วยเลย
เกือบแล้วถ้ามีคนแถวนี้ห้ามไม่ห้ามไว้พี่เอาไปแล้ว
ใส่ห่อเลย ค่ะ นะคะ
แล้วสามคนนี้มารวมตัวกันได้ยังไงเนี่ยถึงแบบอยู่ต่างคณะกันใช่ไหมอย่างน้องอยู่คนละคณะกับเขาใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ลูก
ใช่ครับผม
แล้วมารวมตัวกันได้ยังไงกับการซ้อมอันนี้
อ๋อ ก็คือว่า ผมกับน้องโนเกียจะอยู่คณะเดียวกันคณะสอนรามน้ำเพชร
ฮะ
แต่ว่าน้องน้องหมูแฮมนี่อยู่อีกคณะหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนนี้เคยอยู่สอนรามน้ำเพชรเราก็โทรติดต่อกันอะไร
ค่ะ
อ๋อ
ได้ครับ ยังโทรติดต่อกันอยู่เป็นพี่น้องกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นพี่
ผม
ติดต่อเรื่องงานหรือเรื่อง
น้อง
จริงป่ะ
อะไรคะน้องแชมป์
เรื่องงานครับผมอย่าไปฟังโนเกียมากนะครับ
ติดต่อเรื่องงานค่ะเรื่องงาน
ใช่ไหมคะโฟกัสเรื่องงานล้วนๆโนเกีย
ผม ครับผม
นะแล้วการแสดงชุดเมื่อกี้นี้คือชุดว่าอะไรนะลูกโนเกีย
อืม หนูก็ไม่รู้
หนู
เลิศตรงนี้แหละ
หนูเล่นจบไปแล้วหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูจะหอมพี่หมูแฮมอย่างเดียวเลยหนูก็เลยไม่รู้เลย พระอบพบรักใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โหซ้อมแล้วไปซ้อมกันตรงไหนครับจังหวะจังหวะการเข้าการออกอะไรกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือว่าพี่ใหม่ ผู้จัดการของน้องโนเกียนี่เขาบอกเรื่องมาแล้วเราก็มาซ้อมกันระนาดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เราก็มาซ้อมกันเองอีกทีหนึ่งครับผม
ใช่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ให้แม่นกรนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ซ้อมคำพูดกันนิดหน่อย
ค่ะ
เนาะ
อ๋อ
ครับผม
ยากไหมโนเกียลูก
ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากโนเกียมีคนอยากรู้ว่าหนูเล่นลิเกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ไม่ยาก
ตั้งแต่สองขวบครึ่งครับ
สองขวบครึ่งปัจจุบันนี้กี่ขวบ
โอ้เล็กมากเลย
ปัจจุบันนี้ก็หกขวบ
อ่
หกขวบแล้ววัน
ครับ
า
นี้กี่ขวบ
ก็หกดีแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ล่ะกี่ขวบ
ก็หก
เท้าเอวแล้วนะเท้าสะเอวแล้วนะเออ
มีเท้าเอวแล้วเอาละ
แล้วโนเกียจำได้ไหมลูกว่าตอนสองขวบเขามาเล่นลิเกได้ยังไงตอนนั้นใครพามานะ
ไม่ใช่ครับพ่อหนูเล่นลิเกอยู่กับพี่สอนรามน้ำเพชร
อ๋อ
นานมากเลยครับแล้ว
อ๋อ
แล้วหนูก็เวลาพี่แบงค์ออกอย่างเงี้ยครับ
อืม
หนูก็ไปดูพี่แบงค์ครับหนูเวลาพี่แบงค์ออกอย่างเงี้ยหนูก็วิ่งไปดูวิ่งไปดูเลยครับ
อื
อื
ม
แล้วหนูก็บอกว่าพ่อหนูทำไมพ่อไม่ให้หนูออกไปเล่นแบบอย่างนั้นบ้างอ่ะ
ม
อืมอืมสรุปคือไม่มีใครพาไปเข้าวงการด้วยตัวเอง
แต่เก่งเก่งเก่ง
เออถูกต้อง
เออ
เก่ง
แค่ดูแค่ดูก็รู้เลยครับ
พี่แบงค์คือพี่สอนรามน้ำเพชรเออ
อันนี้ครับพ่อก็เล่นด้วยครับ
ดูพี่แบงค์เต้นม้าก็เต้นได้เลยประมาณนี้
อ๋อคุณพ่อก็เล่นด้วย
ครับผม
แต่พ่อไม่ได้เล่นอยู่คณะหนูครับ
เออ
อ๋อแล้วตอนนี้คุณพ่อกับโนเกียใครดังกว่ากัน
โอ้
หนูครับ
เออ
เออเห็นบอกว่ามีซิงเกิลของตัวเองด้วยเหรอโนเกีย
ใช่ครับ
แล้วให้พี่แหม่มฟังสักนิดนึงได้ไหมลูก
ได้ครับ
ไหนลองร้องซิ
พระเอกตัวน้อยจิตใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยมองหา วันนี้ มาลองขอทานศรัทธาฝากตัว นี่นา ในอ้อมใจ แฟน
โอ้ย
สุดยอด
จับจิตมากเลย
อยาก
พร้อมมาก
บีบจังเลยอ่ะโอ้
น่ารักใช่ไหม
ครับ
น่ารักมาก
อ่ะมาที่น้องหมูแฮมบ้างแล้วหมูแฮมสนใจลิเกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกตอนปัจจุบันเมื่อกี้บอกสิบสามเหรอ
อายุสิบสามค่ะ
อื
เป็นสาวเลยเนาะโอ
ยังค่ะ
มเก่งมากฝีไม้ลายมือหมูแฮมเข้ามาสู่แวดวงการลิเกได้ไงคะ
้
ก็เข้ามาสู่วงการลิเกนี่ตั้งแต่อายุสามขวบก็คือ แรกๆนี่คือเต้นแขกเดินตามเขา
อืมอืม
ตอนแรกคือแบบว่าเหมือนเรายืนมองอยู่ข้างเวทีลิเกแล้วก็แบบแม่หนูอยากเป็นแบบนี้
อืมอืม
อยากคืออยากอยากมีชุดสวยๆใส่อยากใส่กระโปรงบานๆเพราะว่าเราเห็นมันเหมือนตุ๊กตาเพราะเราจะเล่นตุ๊กตาเหมือน
อืม
อ่า
แบบตุ๊กตาบาร์บี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบอยากจะเป็นอย่างนี้บ้างแล้วก็มีความใฝ่ฝันความมุมานะอยากจะทำก็เริ่มออกเดินตามเขาจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะหนูก็ต้องขอบคุณแม่กับพ่อ
ค่ะ อืม
โอ
ค่ะที่ให้
โอ้นี่ก็
้
ที่มีทุกวันนี้
เป็นอีกคนที่สนใจด้วยตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
เนาะเออน้องแชมป์อะครับแล้วน้องแชมป์ล่ะ
ครับผมอ๋อผมผมนี่เล่นมาตั้งแต่อายุสิบสองครับ
อืม
เพราะว่าได้พ่อครูมนรักแล้วก็แม่ครูดวงแก้วครับผมสอนร้องกลอนแล้วก็
อืม
ค่ะ
สอนรำ
อืม
อืม
คือชื่อเล่นเขาชื่อลุงศาสตร์เขาสอนมาตลอดเลยครับตั้งแต่อายุยังน้อยและหนูก็ได้อยู่คณะสอนรามน้ำเพชรมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ฮะ
ค่ะใช่ไหมคะ
ครับอยู่กับ
เขาสายนี้ไงสาย
เห็นว่าอืมอืม
อยู่กับเขา
ลิเกสาย
อืม
มาเลย
ร้องเพลงกันมานะ
ครับอยู่ด้วยกันมาเลยใช่ครับ
ตั้งแต่สิบสองนะคะหลายคนรู้จักน้องแชมป์ในบทบาทของดาวร้ายหน้าหล่อแต่จริงๆเห็นว่าเบื้องหลังเป็นหนุ่มวิศวโยธา
ครับผม อ๋อ
ใช่ไหมยังไงยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ครับเรียน เรียนวิศวะโยธาครับ
โอ้โห
เห็นไหมฉันเลือกกอดคนไม่ผิดกัน
โอ้ไม่ผิดไม่ผิดเอออนาคตไกลมากเออ
ฉันมองแล้วไง เออนะทั้งคู่นี้ร้องเพลงก็เก่งร้องลิเกก็เลิศมากนะน้องหมูแฮมได้ข่าวว่ามีเพลงมีซิงเกิลเหรอฮะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะมีกำลังจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองค่ะตอนนี้
ปล่อยยังลูก
ยังค่ะกำลังอยู่ในช่วงกำลังทำเพลงอยู่ค่ะ
เหรอบอกบอกได้ยังบอกยังไม่ได้ยังเก็บไว้เป็นความลับไหม
อืม
ได้ค่ะบอกได้ค่ะ
เหรอเหรออ่ะบอกชื่อเพลงว่าอะไรลูก
ชื่อเพลงรอยแผลใจค่ะ
โอ
เหรอนิด้นึงได้ไหมอ่ะนิดนึงได้ไหม
ย
ได้
นิดนึงนิดเดียวอ่ะ
ค่ะ บาดแผล ครั้งนี้ ยิ่งกว่าครั้งไหน ลึกถึงแก่นใจ ข้างใน เลยหนอ
โอ้
โอ้ยเป็นแผลเป็นแล้วอ่ะมันกรีดลึกมาก
ย โอ้ยเวลาน้อยจังเลย
แต่ละคน ใช่ไหมคะอยากอยากฟังน้องแชมป์เห็นว่ามีหลายค่ายทาบทามนะคะแต่คิวน้องเยอะมากก็ไม่มากเท่าไหร่แค่
อยากให้เขาร้องนานๆอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิวเท่านั้นเองจริงหรือเปล่าฮะ
อ่ะ
ครับก็คณะสอนรามน้ำเพชรตอนช่วงนี้มีงานตลอดเลยครับก็
น่า
อืม
เลยไม่ไม่ว่างเลย
โอ
มียันปีหกสามได้นะ
้
อืมอืม
ครับหลายหลายปีอยู่
นะคะ คิวนี้ยาวไปแล้วนะคะอีกสองปีข้างหน้า
ดูไปงาน ยาวมากครับผม
เนาะ
อืม
ก็เลยไม่มีเวลา ทำไอ้นี่เท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังดูให้อยู่ครับผม
ค่ะ
อ่ะท้ายสุดแล้วครับ อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับของเราบ้างครับโนเกียครับอ่ะ
ครับ ก็ฝากเป็นซิงเกิลใหม่ เพลงพระเอกตัวน้อยไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตามหนู ติดตามได้ในไลฟ์สดนะครับ หรือว่าใน YouTube พิมพ์ว่าน้องโนเกียนะครับผม
เป็นงานมากเลยอ่ะหมูแฮมโลกมา
ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ขออยากจะฝากไว้ด้วยนะคะ น้องหมูแฮมนะคะ ศิลปินบ้านไทยลูกทุ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลมามาเร็วๆนี้นะคะ รอยแผลใจค่ะ
ครับน้องแชมป์ครับ
ครับผมส่วนผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีซิงเกิลแต่ว่ายังยังทำอยู่ตอนนี้แล้วก็ติดตามกันได้ที่คณะศรรามน้ำเพชรมีงานทุกคืนดูในเพจได้นะครับบ้านไทยลูกทุ่ง
อ่า
แล้วก็ในเพจศรรามน้ำเพชรดูว่างานเล่นที่ไหน ไปเชียร์ไปชม แล้วไปเจอตัวทักได้ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่ากอดได้ไหมกอดได้ใช่
ก่อนได้ครับผม
อ่าขอบคุณมากครับ
ใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พ่อยกแม่ยกทั้งหลายค่ะ
อ่าเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่เจอกันวันหยุดยาวๆนะครับมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกลับมาอีกทีหนึ่งโน่นเลยสิบเจ็ดเลยครับ
ค่ะ นะคะกลับมาเจอกันเป็นปีหน้าฟ้าใหม่ของไทยเรานะคะวันนี้พวกเราทุกคนนะคะรวมถึงพี่ๆวงดนตรีทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับพี่
ลูกหลานไทย เถลิงศกสุขสันต์มหาวันสงกรานต์ล้วนเบิกบาน